สวัสดีครับ วันนี้แนะนำสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้าคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ เพื่อนบ้านที่แสนดี สปป.ลาวนะครับ ถึงว่าแม่น้ำโขงจะขวางกั้นนะครับ แต่ความเป็นมิตรภาพยังดีเสมอ แม่น้ำโขงบริเวณอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จุดนี้เป็นจุดที่อยู่บริเวณจุดท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ เป็นหน้าโรงเรียนเชียงคานวิจิตรวิทยา ก็จะเป็นจุดที่แสดงนะครับ วัฒนธรรมของพี่น้องชาวอำเภอเชียงคาน จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง ริมโขงเชียงคาน จุดนี้ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับของตัวเชียงคาน อยู่ใกล้ๆ กับที่ว่าการอำเภอเชียงคาน โรงเรียนเชียงคานวิจิตรวิทยา อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จุดนี้ถ้าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมีเยอะๆ นะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ สำหรับกางเต็นท์นอนอีกจุดหนึ่ง ศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยววิถีชีวิตริมโขง กลุ่มพื้นที่เชียงคาน ท่าลี่ เมืองเลย เป็นกิจกรรมนะครับว่าผีโขนนะครับ ผีโขนน้ำบุญเดือนหก บ้านนาซ่าว ถนนเส้นนี้ทำพิเศษนะครับ เป็นชมทิวทัศน์เลียบฝั่งแม่น้ำโขง ตอนเช้าๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ฝั่งแม่น้ำโขง จุดนี้จะมีความกว้างประมาณสัก 300 ถึง 350 เมตรนะครับ ด้านหน้าคือพื้นที่ของทางอำเภอท่าลี่นะครับ ทางอำเภอท่าลี่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์วัฒนธรรมที่หนึ่ง ก็จะมีเรือนะครับ มีเรือให้บริการล่องโขง แม่น้ำโขงนี้ก็จะไหลแล้วเข้าสู่ตัวจากอำเภอเชียงคาน แล้วก็เข้าสู่พื้นที่ของจากจังหวัดเลยก็สู่จังหวัดหนองคาย หนองคายแล้วก็บึงกาฬ บึงกาฬแล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทำขึ้นเพื่อการนอกจากเป็นการเรียนรู้นะครับ สนับสนุนการท่องเที่ยว ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเลียบฝั่งโขงนะครับ ก็จะเลียบฝั่งแม่น้ำโขงไปเลย ด้านหน้าก็จะเป็นเรือนที่เป็นคล้ายๆโอท็อปนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยของพี่น้องชาวเชียงคาน แล้วก็เปิดให้เป็นโอท็อปนะครับ เป็นลักษณะของโอท็อปพื้นที่นะครับ ให้เป็นที่พักด้วยทำเป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะครับ หลายๆท่านที่มาเชียงคานก็หลักๆก็จะมาเยี่ยมชมนะครับ มาเที่ยวมาเยี่ยมชมมาพักผ่อนมาศึกษาวัฒนธรรม ชีวิตของความเป็นอยู่พี่น้องของชาวอำเภอเชียงคาน ถนนนี้เป็นถนนหลักนะครับ เป็นถนนหลัก ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณติดแม่น้ำโขงก็จะเป็นทางก็เป็นให้ท่องเที่ยวนะครับ ให้เดินเล่นให้ปั่นจักรยานเล่น แต่จุดนี้ก็จะเป็นถนนหลัก ด้านหน้าไปตรงไปนิดนึงประมาณสัก 500 เมตร ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเชียงคาน วัดสำคัญก็จะมีหลายจุดนะครับ วัดตัวนี้ที่โรงเรียนนี้คือวัดท่าคกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับถนนที่ตรงไปนี้ถ้าเป็นเวลาค่ำคืนนะครับ ก็จะเป็นมีตลาดมีร้านค้ามีสิ่งของมากมายเป็นถนนคนเดินนะครับที่จะมีความกว้างนะครับ ประมาณสัก 8-10 เมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีความยาวประมาณเกือบ 2 กิโลนะครับ พื้นที่เกือบ 2 กิโลนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะนอนพักผ่อนที่นี่นะครับ มีอาหารจำหน่ายเวลากลางคืนนะครับ ช่วงเวลาค่ำคืน เวลาตอนเช้าๆก็จะมีทางศาสนาก็จะมีทำบุญตักบาตรนะครับ โดยเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของที่พัก หรือว่าพ่อค้าแม่ขายก็จะอำนวยความสะดวกให้ โดยการจะมีจัดชุดนะครับจัดชุดตักบาตรให้ ถ้าชุดเล็กก็ 60 บาท ชุดใหญ่ก็ 100 บาทนะผู้ที่มาพักมาทำบุญก็นั่งรอนะครับตอนเช้าๆก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ ท่านก็จะเดินมาบิณฑบาตบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวใส่บาตรได้มาพักผ่อนได้มาท่องเที่ยวได้มาทำบุญด้วยเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง นี่คืออำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เชียงคาน มีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ เส้นทางท่องเที่ยวเชียงคานนิยม ธรรมนูญเชียงคาน เทศบาลตำบลเชียงคาน จุดนี้ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ กรมการค้าภายใน ตลาดต้องชม เอกลักษณ์พาณิชย์ อัตลักษณ์ของชุมชน ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตลาดชุมชนคนเดิน วิถีเชียงคาน บ้านไม้เก่าริมโขง จังหวัดเลย จุดหน้าวัดนะครับ หรือวัดท่าคกนี่นะครับ ก็จะเป็นตอนเย็นๆ นี่ก็จะเป็น ถือเป็นเวทีกลางนะครับ นี่คือภาพทั่วไปนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเวทีกลางนะครับ เวทีกลางถ้ามีงานก็จะมี ถ้าเป็นดนตรีก็จะมีวงดนตรีที่นี่นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวก็จะเดิน ไม่ว่าจะเดินตามถนนกลางหรือว่าถนนเลียบโขง กลับมาเถิดเชียงคาน เชียงคานยังหวานอยู่ จุดด้านหน้าวัดนะครับ ทางวัดท่าคกนี่ครับ ตรงข้ามมาก็จะเป็นทำเป็นรูปนะครับ รูปนาคนะครับ เป็นบันไดนะครับ ทางลงสู่แม่น้ำโขง วิถีชีวิตสองฝั่งโขงนะครับ ประเทศไทยและกับประเทศ สปป.ลาว ตอนนี้ก็จะมีเรือ เรือเล็กนะครับ เป็นเรือเล็กก็จะสัญลักษณ์ก็จะติดธงชาติด้วยนะครับ ติดธงชาติด้วยเพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อเป็นการบอกฝ่าย แม่น้ำโขงยามเช้าๆ ก็จะดูแสงแดดนะครับ ก็จะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าช่วงเย็นๆ ก็อาจจะชัดเจนนะครับ ดูสวยงาม พี่น้องทาง สปป.ลาวก็จะมองเห็นกันอยู่นะครับ เห็นเป็นหลังคาเรือนอยู่ ชัดเจนนะครับ ระยะทางห่างกันก็ประมาณไม่ถึงกิโลนะครับ สัก 600-700 เมตรก็พอมองเห็นได้ชัดเจน ที่นี่ก็คือจุดหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเชียงคาน ซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ของตัวเมืองเชียงคาน เป็นมุมเส้นทางที่อยู่ตรงกับวัดท่าครกนะครับ ถ้าเราเข้าตรงไปตามเส้นทางไปก็จะเป็นวัดศรีคูณเมืองนะครับ เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่ง นี่คือพื้นที่นะครับ โรงเรียนนี้ก็จะถ้ามีผู้มาเที่ยวเยอะนะครับ ก็จะเป็นสถานที่จอดรถในบางครั้งนะครับ ก็ต้องดูความสะดวกอีกที่หนึ่งนะครับ จุดท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาน นอกจากจะมาดูวิถีชุมชนเชียงคานแล้วนะครับ มาดูวิวฝั่งแม่น้ำโขงแล้ว ก็จะมีหลากหลายวัฒนธรรมหลายๆ อย่าง หนึ่งในนั้นก็จะมีที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ทำขึ้น ก็คือสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กเชียงคานก็จะห่างจากไปเส้นทางนี้ครับ เส้นทางกลางเมืองนี้ไปประมาณสักเกือบ 20 กิโล ถนนนี้ก็คือถนนชายโขงนะครับ ถนนชายโขง ถนนชายโขง มีประวัตินิดนึงนะครับ อุโบสถสิมวัดท่าคก วัดท่าคก บ้านเชียงคาน ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วัดท่าคก ตั้งเมื่อ พ.ศ. 2395 โดยบิดาของพระศรีอัครราชนะ นี่คือประวัตินะครับ วัดท่าครกก็จะเป็นถนนอยู่กับถนนชายโขง นี่คือถนนชายโขงนะครับ ถ้าท่านมาท่องเที่ยวก็จะเดินถนนนี่แหละครับ ประมาณสักเกือบ 2 กิโลนะครับ เกือบ 2 กิโล ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ มีโอกาสที่ดีก็มาเยี่ยมชมอำเภอเชียงคานนะครับ ขอบคุณครับ